เราหิวข้าวมากค่ะ เราก็เลยเดินทางมาหาข้าวกิน เดินทางมาแรม มาไกลมาก จนมาเจอที่นี่เลย ที่นี่เลยค่ะ คุ้ม คุ้มอะไรนะ คุ้มข้าว คุ้มข้าว คุ้มอะไรนะ ซุ้มกาฬสินธุ์นี่ค่ะ ซุ้มกาฬสินธุ์ของเราค่ะ
ทอดมันกุ้งค่ะ
อันนี้ทอดมันกุ้งนะคะ
ทอดมันกุ้ง
อันนี้
อันนั้นหอยนางรมค่ะ
หอยแครง
อ๋อ หอยแครง
หอยแครงหอยคางเปล่า
ใหญ่มากค่ะทุกคน
หอยคาง
หอยคางข้างหรือแครงคะ
แต่มันใหญ่เท่านี้มัน
หอยแครง
โอ้มัน
หอยแครงเหรอ
มันสุดยอดอีหลี
เวอร์วังมาก
เวอร์วังมาก อันนี้อันยำ
ยำ
อัน
หอยหอยนางรมค่ะ
หอยนางรม
ยำหอยนางรมนะคะ แล้วก็นั้นตำข้าวโพดครับ อันนี้จะเป็น
อ่า
อ่าแซลมอนดอง
อัน
แซลมอนดองอัน
แซลมอนดอง
อันนี่รู้มาเลยนะที่มาเลยนะ
เจ้าของร้านเป็นคนกาฬสินธุ์นะคะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญจริง ๆ นะคะ คือหิวข้าวมากเลยตั้งแต่เช้า
อันนี้รู้ที่มา
เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักนะคะ ข้าวก็เป็นรูปหัวใจแต่หัวใจมันก็จะแหว่งไปนิดนึงเพราะว่าโดนจกไปแล้ว แซบแหลกตำยังไงให้แซบตำ
ตำมั่วหลวงพระบางปะ
ตำมั่วตำแซบยังไงให้แซบตำตำแหลกยังไงให้แซบเอาซิมเบิง
มั่ว ตำมั่วคุ้มเก้า
ตำมั่วคุ้มเกล้า
แซบบ่ เอาแซบไหมลองชิม
อืม
แซบอยู่เนาะ
อร่อยมาก
โอ้ยสวยเนาะ
สวยถ้าอย่างนี้เดินออกไปทำไงเนี่ย
ทำไม
สวยเบอร์เนี้ย
สวยมากเอาอีกคำหนึ่งแซบไหม
สวยไปนะ สวยไปสวยไป
แซบเวอร์แซบ
แซลมอนดอง
อันนี้ แซลมอนดองนะคะ เราจะอ๋อแซลมอนดองกินว่าจะแซบสมคำล่ำ
อ๋อมหาลัยน้อย
เนี่ยกินอันนี้ด้วยใส่นี้ที่รัก
ลือหรือไม่ อันใส่น้ำจิ้ม
อัน
ผักด้วยผักด้วย
ใดๆคืออัน
นี่ค่ะ
ผักด้วย
ใส่ผักด้วยยังไม่เสร็จนี่นี่นี่
ใส่ผักด้วย อันนี้จะเป็น signature เลยนะคะแบบแซลมอนดองนะคะ
นี่นี่ใส่ผัก แซลมอนดองใส่ผักด้วย
แล้วก็ผักห่อด้วยเหรอ ผักนี่ใส่ยังไงอะ
ใส่ไปเลยค่ะ
ใส่ลงไปโอ้ยมันสีคำใหญ่โพดตายแล้ว
เออคำใหญ่คำใหญ่ไม่เป็นไรเราม้วนได้เข้าปาก
มันสีคำใหญ่โพด
เออเข้าปากไปเลย
เดี๋ยวเราจะชิม แต่ว่าโพด
โอเค
ข้าวโพดคำใหญ่
มั่วเขากินสาหร่าย
มากมาก
อืมโพด
โคตรมากมาก
เป็นอย่างไรคะ
เพราะฉะนั้นพูดกับหลาย
แซ่บ
ๆ เหมือนกัน
แซ่บอีหลีจ้า
อืม
ต้องมีแฟนอีสาน
ใช่ใช่ใช่
ถ้ามาต้องสั่งนะคะ
จังหวัดละคน
ยังเหรอ
มีจังหวัดละคน
แซลมอนดอง ถ้ามาต้องสั่งนะคะแซลมอนดอง ราคาเป็นอันเองมาก <laughs> แต่มื้อนี้ฟรีเอ้ย <laughs> แนะนำร้านหน่อยค่ะ ฝากร้านหน่อย
ทำไมทำหน้าใส่เพื่อนแบบนั้น
ฝากร้าน
ฝากร้านคุ้มเก้าซีฟู้ดด้วยนะคะ
อยู่แถวไหน
ถนนคุ้มเก้าค่ะ ลาดกระบัง
ถ้ามา
ซอยสามสิบเจ็ดเลยค่ะ
ถ้ามาตาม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 คลิปนี้
พิกัด พิกัดค้นหา
มีส่วนลดไหมเดือนกุมภามีโปรโมชั่นไหมคะ
อ่า กุมภามีค่ะ มีค่ะ สิบเปอร์เซ็นค่ะ
โอเคเลย
สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับเดือนแห่งความรักนะคะ
วาเลนไทน์นะคะ
นั่นไง เราเจอสถานที่แล้วนะคะ ไว้พบกันนะคะ
แต่ต้องมาเป็นคู่ใช่ไหมพี่ถ้ามาเดี่ยวไม่ได้สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
เดี๋ยวพี่ขอยืมตัวหน่อยได้ไหม?